โอเค เห็นราคามันแบบนี้ ไอ้คนชอบต้นไม้อย่างเราอะมันทนไม่ได้ครับ มันทนไม่ได้จริงๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับ มาพบกับผมนะฮะ อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ที่หายไปเลยนะครับ หายไปประมาณ <laughs> สอง สองอาทิตย์ได้นะครับ เนื่องจากว่า ทำงานเคลียร์งานนะครับ ที่ออฟฟิศเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ตัดคลิปอะไรเลยนะครับ มาวันนี้ก็เลย ว่างก็เลย มาอัดคลิปนะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของเอ่อ <laughs> น้ำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของ ราคาต้นไม้กันนะครับ ว่า ต้นไม้ราคาตกเนี่ยเราควรทำยังไงนะครับสำหรับ ราคาต้นไม้ที่มัน ตกลงร่วงลงนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ราคาต้นไม้เนี่ย มีผลกับผมไหมผมตอบเลยนะครับว่า แทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย เคยบอกกับเพื่อนๆหลายครั้งแล้วนะครับว่า คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ ราคาว่าเห็นต้นไม้เฮ้ยช่วงนี้ราคาคนฮิตเล่นต้นไม้กัน แล้วเข้ามาเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรเลี้ยงแบบ เข้ามาเพื่อที่จะแบบ แสวงหากำไรนะครับแสวงหาผลประโยชน์ไม่ได้เข้ามาเพื่อ ชอบต้นไม้ก่อนนะครับแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมบอกยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยผม ชอบมาก่อนเพราะว่าผมเพิ่งจะขายเริ่มขายในปีนี้เองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่เคยขายเลยนะครับ กับต้นไม้หลายๆต้นในเป็นพวกกลุ่มพวก ไทรใบทรงไทรใบสักอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะก็ขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ขายเยอะแยะอะไรมากมายเลยแต่สำหรับเพื่อนส่วนใหญ่นะครับที่ ที่เพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่ครับที่เข้ามาใหม่ๆภายในปีนี้เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ในเรื่องของ กลุ่มบอนนะครับซึ่ง เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยราคาสมมติว่าเจ้าฟาโลเนี่ยนะครับต้นนี้นะฮะ ไซส์แบบนี้เนี่ยเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับไซส์แบบนี้เนี่ย จะอยู่ที่ ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับเพราะว่ามันเป็นไซส์มีเขี้ยวนะครับแต่มาวันนี้ราคา ร่วงลงมาอย่าเรียกร่วงครับ กลับมาสู่จุดเดิมก็คือราคาแบบนี้เนี่ยจะอยู่ในราคาประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งผมว่ามันแค่ความต้องการมันน้อยลงนะครับ แล้วก็จำนวนคนทำมันเยอะขึ้น มันกลับมาสู่จุดเดิมนะครับ ราคาประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กลับมาสู่จุดเดิม แต่เพื่อนๆบางคนรับกันไม่ได้ ผมเห็น มีดราม่านะครับใน ในกลุ่มของหลายๆกลุ่มแล้วกันนะครับ ก็กำลังจะมาบอกว่าช่วงนี้ราคาไม้ตกทำยังไง จะพูดให้ฟังเฉพาะเพื่อนๆที่ เขาจะฟังก็คือคนที่เขาชอบต้นไม้นะครับ เขาจะต้องทำแบบผมแน่นอนนะครับ คืออะไรรู้ไหมครับ ราคาช่วงนี้ตก เพื่อนๆก็ซื้อสิครับ <laughs> นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างครับว่าราคาต้นไม้ลงลง ราคาต้นไม้ร่วง ทำทำไมถึงต้องซื้อ ก็เราชอบมาก่อนนะครับ เลี้ยงไม่ได้ ขายไม่ได้ผู้ผิดขายไม่ได้ ก็เลี้ยงให้ยาวถึงปากซอยนะครับ ราคาก็เป็นราคาที่แบ่งปันกัน ต้นไม้ของใครของมัน ใครจะขายเท่าไหร่ก็ขายไปนะครับ ใครจักใครซื้อซื้อ ใครจักใครขายขายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูต้นไม้ที่ผมเอฟมาทั้งๆที่มีแล้วมีอีกนะฮะ มีแล้วพูดผิดแล้วก็จะมีอีกได้ ไม่เป็นไรเพราะเราชอบ จะเลี้ยงให้มันเป็นทุ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต้นแรกนะครับตีต้นแรกครับ ดูนะครับ ดูเทียบกับ อ่า หัวผมนะครับ นี่ยาวถึงหน้าอกเลยนะฮะ ยาวประมาณหนึ่งศอก อ่ะ หนึ่งศอกเลยนะครับ นี่ ต้นนี้ชื่อว่า Anthurium Queen นะครับ หรือ Warocqueanum นะครับ ต้นนี้ผมก็มีแล้ว แต่ผมก็ซื้อมาอีก ซื้อมาในราคา ห้าพัน บาท อ่า ห้าหกพันเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ซื้อมาในราคา ห้าหกพัน บาทนะครับ หนึ่งต้นละ เดินหยิบมันอยู่อย่างนั้นนะครับ <laughs> ถ่ายอยู่คนเดียวครับ อ้าว ต้นที่สอง นี่ ลีเกลครับ เพื่อนๆ อ้าว เห็นไหม นี่ ต้นนี้ ห้าหกพันเหมือนกัน <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนนะฮะ ลีเกลเนี่ย ใบเดียวเนี่ย จะอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่นะ หมื่นกว่า หมื่นห้า หมื่นหก ที่ผมเคยซื้อนะครับ จริงๆไม่ได้ซื้อต้นเดียวนะครับ ซื้อหลายต้น เห็นราคามันแบบนี้ ไอ้คนชอบต้นไม้อย่างเราอ่ะ มันทนไม่ได้ครับ มันทนไม่ได้จริงๆครับ ก็เลยต้องจัด <laughs> ครับ ก็เลยต้องจัดมันมาเลยนะฮะ วันนี้ให้ดูไม่ต้องสี่ห้าต้นพอนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไงครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นไงครับ นี่ ครับ โอเคเลยครับ นี่คือ Adansonii อ่าด่างนะครับ ก็คือภูฉลุด่างนะครับภูฉลุด่างแล้วกันอ่ะภูฉลุด่างนะครับ เมื่อก่อนนะครับ คือเอาจริงนะต้นนี้ผมก็มีแล้ว ผมซื้อน้องไว้นะครับไอฟี่ไอฟี่ใบละ หมื่นห้านะครับ ถึงสองหมื่นนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้เอามาเลย <laughs> ฝากเขาเลี้ยง <laughs> นะครับทำใจแล้วทำใจอีกแม่งแพงนะฮะ ตอนนี้ซื้อมาในราคา แปดพันกว่าบาท เป็นไงครับ นะฮะเอาถูกก็ต้องซื้อดิครับเพื่อนๆนะฮะแปดพันกว่าบาทอ่าต่อไปต้นที่สองนะครับโอ้โห นี่อะไรครับเพื่อนๆ ฟิโลเดนดรอนโจปีไอนะครับนี่โจปีไอ เพื่อนๆรู้อยู่นะครับว่าสมัยก่อนอีกเหมือนกันสมัยก่อนนี่คือประมาณปีที่แล้วนะครับโจปีไอนี่ราคาอยู่ ถ้าไซส์นี้ก็หลัก หกเจ็ดหมื่นต้องมีอ่ะ เนี่ยฮะซึ่งไซส์ใหญ่ผมเคยขายไปนะ ขายไปอ๋อหลายหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะฮะนะฮะไซส์นี้ซื้อมาหมื่นหนึ่ง <laughs> เอาหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ เอาไม่เราไม่ได้ซื้อมาต้นเดียวด้วย ซื้อแหลกอ่ะอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่อะไรอ่ะมันชื่ออะไร Amplexissimum เหรอ Amplexissimum ฟิโลไบพายนะครับ เพื่อนๆจะต้องเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆถ้าบอกถ้าผมบอกราคาไปว่าเท่าไหร่ ต้นนี้แม่อยากให้ทายแล้วตอบคำถามแล้วก็แจกต้นอะไรดี สักต้นดีจัง แต่อย่าเลย เยอะ <laughs> ผมที่ผมแจกไม่ไหว <laughs> คนตอบเยอะนะครับปึ๊บต้นนี้นะฮะสองพัน <laughs> สองพันบาทนะครับสำหรับอ่าฟิโลไบพายถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะ เป็นหมื่นนะครับ ก็ยังมีต้นไม้อีกหลาย ๆ ต้นเหมือนกันนะนะครับ ที่ผมซื้อซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็เคยซื้อมาแล้วก็ซื้ออีก เพราะว่าราคามันถูกลงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้พวกนี้มันเป็นต้นไม้ที่โตช้าครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจับกล้องแล้วก็เอาต้นไม้ให้เพื่อนเดินดูเล่นๆสักหน่อยนะครับ ว่ายังไงนะครับ ก็ตามนั้นสรุปก็คือ เลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับ เวลาที่เรา อะไรที่เราชอบเราจะมองมันไม่ไม่เป็นงาน อะไรที่เราชอบเรารักมัน เราจะไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากการที่ เราชอบต้นไม้ แล้วถ้าเราขายได้นี่คือแบบ very good นะครับ สำหรับคนที่ดาวเรื่องน้อยๆเรื่องต้นราคาต้นไม้เนี่ยก็อยากให้ปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ ถ้าชอบต้นไม้จริงๆ ราคามันดาวลงเนี่ย มันไม่มีผลอะไรกับเราเลยครับ นะฮะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ แบ่งปันขายราคาไหนราคานั้นอยากขายไหนราคานั้นก็ขายไปนะครับ ไม่ต้องแบบ ไปคิดเยอะนะครับ กับราคาต้นไม้ ถ้าซื้อเราควร เอ้ยโทษทีถ้าถูกเนี่ยเราควรซื้อจริงไหม ถูกก็ซื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่บ่น ผมว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆ เป็นคนที่ เพิ่งเริ่ม สวนใหญ่ๆเก่าๆนี่เขาเขาอยู่กันมาเป็นสิบยี่สิบปีเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมด ผมแบบ ได้ครูแบบได้อาจารย์ที่เขาพูดกันสอนผมกันบอกว่าเฮ้ยแอม ถ้าเราชอบมาก่อนนะ ทุกอย่างแม่งจบ จริง นะครับ สิ่งที่เหลือต่อไปคือกำไรแม่งโคตรๆหมายถึงว่าถ้าเราขายได้แล้วได้ราคาอีก ยิ่งแม่งโคตรดีนะครับ แต่ถ้าเราขายได้แล้วก็ไม่ได้ราคาต้นไม้มันงอกขึ้นมาทุกวันเนี่ยเราแบ่งปันได้จริงไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้น นั่นแหละ เลี้ยงไปเรื่อยๆฮะต้นไม้มันให้อะไรเราชุ่มชื้น ชุ่มชื่นหัวใจนะครับ นะอ่ะก็ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง my name amp แล้วก็สวนข้างบ้านฉัน ส่วน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้น อาจจะเป็นคลิปแบบ ถ่ายเล่นบ้างนะนะถ่ายแบบ กินข้าวบ้างอะไรบ้างถ่ายหมาถ่ายแมวบ้างก็ ยังไงมันก็เป็นตัวผมนะฮะนะฮะต้นไม้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันนะครับ รถลา ไปเที่ยวไปทำงานนู่นนั่นนี่ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ จัดให้นะครับ ก็ไลฟ์สดคุยกันทุกวันนะครับ ในช่องในกลุ่มนะครับเพื่อนๆคงรู้กันแล้วนะครับ ว่ากลุ่มไหนนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้ข้างหลังผมที่แบบปลูกเล็ก ๆ ให้เพื่อนดูกันนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตามนั้นเลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับ นี่นี่นะครับอ่ามาดูกันสักแป๊บหนึ่งนี่ก็เป็นหูใหญ่อย่างหูช้างนะฮะเนี่ย เป็นหูช้าง หูช้างด่างสวยมากจริงๆใบมันโคตรใหญ่เลยนะครับ ใหญ่เป็นแบบเป็นเมตรอ่ะ ผมต้องเปลี่ยนกระถางละ เดี๋ยวปีใหม่หยุดก็ ไล่ๆเปลี่ยนกระถางนะครับ ใหญ่ไหม นะครับ นี่ อืม จอร์จบรูโน่ ไม่ใช่เยเคฟาเลโซ <laughs> จำผิด นะครับ ดูฟาโรต้นนี้ผม นะครับเบอร์เริ่มเลยนะฮะ ใหญ่มาก อันนี้แดดร้อยนะครับ ตรงนี้เลี้ยงเลี้ยงแดดร้อย ไม่มีสแลนนะฮะ นี่ไงรีเกลที่บอกว่า เลี้ยงมาแต่ตอนนั้นแล้วก็ซื้อมาอีกอ่ะ ใหญ่ไหม อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวจะมาไล่ถ่ายให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณครับ